สวัสดีครับกลับมาพบกับ catch5 วันนี้ผมก๊อฟ catch5 จะมาแนะนำเทคนิควิธีการเช็ครายชื่อผู้ติดตามใน Facebook ได้ง่ายๆครับต้องบอกว่าณปัจจุบันครับ Facebook ของเราเนี่ยเราสามารถเปิดให้มีคนมาติดตามเราได้นะครับซึ่งเราก็ควรจะเช็คด้วยเหมือนกันบางทีเนี่ยอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับแอบมาดูข้อมูลของเรานะครับซึ่งอันนี้ก็อันตรายนะครับเราก็สามารถดูว่าเอ๊ะใครมาติดตามเรานะครับคนรู้จักหรือเปล่าหรือเป็นคนที่ไม่รู้จักแล้วก็มีโปรไฟล์ไม่ดีนะครับอันตรายด้วยนะครับเราจะได้ระแวดระวังได้ซึ่งขั้นตอนในการเช็คตรงนี้ทำยังไงไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคครับวิธีการเช็ครายชื่อผู้ติดตามเราใน Facebook ได้ง่ายด้วยตัวเองนะครับเราสามารถเช็คว่ามีใครมาติดตามเราได้นะครับเริ่มต้นก็คือเข้ามาที่ Facebook ครับเข้ามาที่ Facebook เมื่อเข้ามาหน้า Facebook นะครับให้มาที่มุมขวาด้านล่างครับคำว่าเมนูครับเมนูนะครับมุมขวาด้านล่างนะครับกดเข้าไปครับ พอเรากดเข้ามานะครับคราวนี้ก็คือให้เรามาที่ชื่อโปรไฟล์เราครับชื่อโปรไฟล์เราครับตรงที่พี่ก๊อฟชี้อยู่นะชื่อโปรไฟล์เรานะแตะเข้าไปครับ เมื่อเราแตะเข้ามาที่โปรไฟล์นะครับคราวนี้ก็จะมี2หัวข้อที่เราต้องเรียนรู้นะครับ1ก็คือผู้ติดตามเนี่ยนะครับหัวข้อที่เราจะมาดูวันนี้กับกำลังติดตามนะครับกำลังติดตามหมายความว่าเราไปติดตามเขานะครับก็คือต้องแยกตรงนี้ให้ออกก่อนนะบางคนเข้าใจผิดนะครับก็คือผู้ติดตามคือเขามาติดตามเรากำลังติดตามเราไปติดตามเขานะครับก็กดมาที่ผู้ติดตามครับกดไปที่ผู้ติดตามจากนั้นนะครับก็จะปรากฏรายชื่อผู้ติดตามเรานะครับเราก็สามารถเช็คว่าเอ๊ะคนที่มาติดตามเราเนี่ยเป็นเพื่อนเราหรือเปล่านะครับหรือเป็นแค่คนรู้จักหรือไม่ใช่เพื่อนเราเลยนะครับอันนี้เราก็สามารถดูได้นะครับต่อมาสมมุติว่าเขาเป็นเพื่อนเรานะครับหรือเป็นคนที่เรารู้จักนะครับเราก็สามารถเพิ่มเป็นเพื่อนได้เลยก็คืออาจจะยกตัวอย่างก็คือกดไปที่จุด3จุดครับจุด3จุดตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับที่พี่ก๊อฟชี้อยู่นะจากนั้นก็จะมีในส่วนของ3หัวข้อนะครับ3หัวข้อที่เราสามารถเรียนรู้ได้นะครับ1ส่งข้อความไปคุยกันก่อนทักกันก่อนนะครับอาจจะเป็นคนรู้จักหรือไม่รู้จักเนี่ยเราอาจจะทักดูเช็คก่อนว่าเป็นคนรู้จักหรือเปล่า2ก็คือเพิ่มเป็นเพื่อนนะครับเพิ่มเป็นเพื่อนได้3คือสำคัญตรงนี้นะครับคือสามารถบล็อกนะครับบล็อกไม่ให้เขามองเห็นข้อมูลของเราได้นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้นะครับอันนี้เราก็สามารถเช็คได้ว่าเอ๊ะคนนี้นะครับเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักเราหรือเปล่าหรือเราไม่ต้องการให้เขามาดูโปรไฟล์ของเรานะครับเราก็สามารถกดบล็อกได้เลยนะครับนี่ขั้นตอนในการเช็ครายชื่อผู้ติดตามเราใน Facebook ได้ง่ายด้วยตัวเองครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับอยากสนับสนุนเรานะครับสามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไปหรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ catch5 ครับ